สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิดารวมสุข รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองหก เลขที่ เก้า วันนี้ดิฉันจะมาสอบพูดในรายวิชาภาษาไทยในหัวข้อเรื่อง ประวัติของโจแอน โรลลิงค่ะ โจแอน โรลลิง หรือที่รู้จักกันดีในนามของ เจ เค โรลลิง ผู้ประพันธ์นวนิยายแฟนตาซีเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก โจแอน โรลลิง เป็นนักเขียนนวนิยายชาวอังกฤษ เธอเกิดในครอบครัวนักอ่าน เธออ่านหนังสือเป็นจำนวนมากตั้งแต่เด็ก และเคยเขียนนิทานเป็นเล่มแรกของตัวเองเมื่อตอนอายุหกขวบ จุดกำเนิดของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในระหว่างที่โจแอนกำลังโดยสารรถไฟจากเมืองแมนเชสเตอร์ไปยังเมืองลอนดอน เธอได้มองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นกลุ่มเด็กผู้หญิงและผู้ชายเป็นจำนวนมากกำลังเล่นละครสวมบทบาทเป็นพ่อมดและแม่มด และนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้โจแอนเขียนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อมารดาอันเป็นที่รักของโจแอนเสียชีวิตลงจากสาเหตุของโรคเส้นเลือดในสมองตีบ หลังจากนั้นไม่นานโจแอนก็ได้แต่งงานกับสามีคนแรก และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน เธอประสบปัญหาชีวิตรักและปัญหาความรุนแรงในครอบครัว ทำให้เธอและลูกสาวต้องหนีออกจากบ้านสามี และไปอาศัยด้วยกันสองคนที่สกอตแลนด์ ในระหว่างที่อาศัยที่สกอตแลนด์นั้น โจแอนมีความลำบากเป็นอย่างมาก เธอเป็นโรคซึมเศร้า และเคยคิดจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง แต่ในระหว่างนั้นเธอก็ยังคงเขียนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อไป จนในที่สุดต้นฉบับแรกของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ก็เสร็จสมบูรณ์ และเธอได้นำไปเสนอกับสำนักพิมพ์ถึง สิบสอง แห่งด้วยกัน แต่กลับถูกปฏิเสธจนหมด โจแอนไม่ย่อท้อ และยังนำเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ไปเสนอกับสำนักพิมพ์อีกแห่งหนึ่ง ซึ่งชื่อว่า บูมบิลสลีย์ แล้วก็เกิดความโชคดีขึ้นเมื่อประธานของสำนักพิมพ์ได้ให้ลูกสาวของเขาวัย แปด ขวบ อ่านเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ของโจแอน และเธอกลับชอบเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นาน นวนิยายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ก็ถูกตีพิมพ์เป็นจำนวนมาก และมีรายได้เริ่มแรกถึง ห้าร้อย ล้านเล่มทั่วโลก ถูกนำไปแปลเป็นภาษาทั่วโลกถึง เจ็ดสิบสาม ภาษา นำไปสร้างเป็นเกมและภาพยนตร์อย่างมากมาย ทำให้โจแอนมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และกลายเป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก จากการจัดอันดับของนิตยสารฟรอก ข้อคิดของเรื่องนี้ก็คือ จุดที่ต่ำที่สุดจะกลายเป็นจุดที่นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ